สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ง่ายๆ พร้อมสูตรเคล็ดลับการต้มน้ำซุปอร่อยๆค่ะ วันนี้ก็จะใช้น้ำกระเทียมดอง 1 ถุงนะคะ น้ำตาลก้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว 2 เนาะ ซีอิ๊วดำ 2 นะคะ ซอสฝาเขียว 1 เกลือ 1 ช้อนนะคะ ทุกคน วันนี้ใส่รสดีนะคะ 1 ก้อนนะ ใครไม่มีรสดีก้อนใส่เป็นรสดีผงก็ได้นะคะ 1 ช้อนนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ทุกคน น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหลักๆนะคะ สำหรับการต้มทานประมาณ 4-5 ถ้วยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำซอสลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปต้มต่อที่หม้อนี้นะคะ แล้วก็ไก่นะคะแม่ก้อยแยกต้มเนาะทุกคนเนาะ ที่แยกต้มนะคะ เพราะว่าอยากได้น้ำซุปแบบใสๆนะคะ เขาก็จะต้มเอาพวกเศษเลือดนะคะ ต้มเอาอะไรเขาออกก่อนเนาะทุกคนเนาะ ใช้เวลาต้มก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะต้ม 10 หรือ 20 นาทีก็ได้นะ แม่ก้อยต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็นำมาเคี่ยวต่อที่หม้อนี้นะคะ ไม่นานนะคะ ก็ถือว่าได้ทานแล้วเนาะ วันนี้จะทานเป็นแบบต้มเส้นนะคะ ก็คือใส่วุ้นเส้นลงไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของพ่อเขาก็จะเป็นเมนูเกาเหลานะคะสำหรับเช้านี้เนาะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ในทานได้ทั้งวันนะคะ ทุกคน ตัวเท้าไก่น่องไก่เนี่ยคือเปื่อยดีมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้ำซุปมีความหอม แล้วก็มีสีที่สวยแบบนี้นะคะ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่แบบง่ายๆ วันนี้ขอลงเป็นคลิปวิดีโอยาวไว้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน วันนี้แม่ก้อยนะคะ ก็จะปรุงแบบแซ่บๆไปเลยนะคะสำหรับเมนูเช้านี้เนาะ เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ที่ต้มง่ายแล้วก็น้ำซุปนะคะ ก็ถือว่าอร่อยมากๆนะคะ เป็นสูตรที่ได้มาจากเพจช่องใหญ่ๆนะคะ หรือว่าเพจของเอื้อยเก๋นั่นเองนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่ชอบต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่กินบ่อยมากๆนะคะแม่ก้อยดูแล้วก็คือชอบนะคะ แล้วก็ต้มแบบนี้สูตรของเขาเนี่ยมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะ ถือว่าอร่อยมากๆนะคะ มีปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ ก็ตามใจเราชอบเนาะ ปรุงพริก ปรุงเผ็ด ปรุงเปรี้ยวนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่เราเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วของน้ำซุปเขาคือมันอร่อยกลมกล่อมนะคะ ทุกคน ปรุงอีกนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ วันนี้ก็คือจะเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ปักสูตรไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบกินเมนูต้มก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนกับแม่ก้อยนะคะ ส่วนพ่อเขานะคะก็จะเป็นเมนูเกาเหลานะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ น้ำซุปหม้อเดียวนะคะ ทานได้ทั้งเกาเหลาทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็วันนี้มีซื้อเส้นเป็นเส้นหมี่มาด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนเที่ยงต้องจัดเป็นเมนูเส้นหมี่แล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้เข้ากับบรรยากาศอากาศเย็นๆฝนตกนะคะ วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแบบนี้คือฟินสุดๆไปเลยเนาะ วันนี้ต้องขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ